ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
Pumpkin. Tools for construction uses.
ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
รู้ก็ช่าง ไม่รู้ก็ช่าง สวัสดีครับผม พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างนะครับผมนี่วันนี้ครับผมเรามีเครื่องมือเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับผมเพราะวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ เครื่องมือช่างนะครับผมที่ควรมีติดบ้านนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นสไตล์ของทางพัมกินของเรานั่นเองนะครับผมเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลานี่เล่นเองตบเอง <laughs> ครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่อยากที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักครับผมอย่างแรกเลยหนึ่งนี่เลยครับผมกับคัตเตอร์นั่นเองนะครับผมเครื่องมือง่ายๆนะครับผมที่คิดว่าหลายๆบ้านก็ต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำคัตเตอร์เพราะว่าคัตเตอร์เนี่ยเราใช้ในการกรีดใช้ในการตัดทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะครับผมกับพ่อบ้านแม่บ้านสาย F ทั้งหลายนะครับผมนี่เวลาที่จะตัดจะกรีดอะไรก็ต้องคิดถึงไม่กรรไกรก็คัตเตอร์ถูกไหมครับผมแต่ผมเชื่อว่าจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะลืมอยู่บ่อยๆก็คือการเก็บใบมีดคัตเตอร์นั่นเองนะครับหมายถึงยังไงเคยไหมครับผมที่แบบว่าแหมสั่งเสื้อผ้านะรองเท้ากระเป๋าที่แบบว่าเราชอบเราอยากได้มานานแล้วในที่สุดมันก็มาส่งสักทีมาถึงปุ๊บชักคัตเตอร์ฟึบกรีดปั๊บวางปุ๊บลืมเก็บใบคัตเตอร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับผมอาจจะโดนคัตเตอร์บาดนั่นเองนะครับผมเราก็เลยมาเสนอตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นใบคัตเตอร์ที่เมื่อเราสไลด์ปุ๊บออกมานะครับผมจะเห็นไหมตัวใบคัตเตอร์จะยืดยาวออกมาพอเหมาะที่จะใช้ในการกรีดในการเก็บสินอ่าในการกรีดในการตัดหลายๆอย่างนั่นเองนะครับผมแต่พอเมื่อเราปล่อยนิ้ว มันก็จะสไลด์กลับไปที่เก่านั่นเองนะครับผมนี่แหละครับผมนวัตกรรมจากทางพัมกินของเราฮะยืดมาปล่อยปุ๊บกลับไปที่เก่านะครับผมรวมถึงแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนจะใช้เซาะช่องเซาะร่องยาวๆนะผมเราก็สามารถยืดออกมายาวจนสุดได้ด้วยนะครับผมแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหลกลับอ่ะเคาะให้ดู เนี่ยครับไม่กลับไม่ไหลกลับเข้าที่เก่านั่นเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ในการออกแรงกดในการตัดนะครับผมก็สามารถใช้ได้รวมถึงอย่างที่บอกนะครับผมเมื่อเราใช้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมมันมีระบบ safety นะครับผมที่จะเด้งกลับอัตโนมัตินั่นเองนะครับรวมถึงตัวใบคัตเตอร์ก็ยังแบบว่า มีความคมมากๆเพราะใช้เลเซอร์นะครับผมยิงเข้าไปที่ตัวความคมของคัตเตอร์เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมในคลิปหน้าละกันนะครับผมแต่อันนี้เรามาคุยแนะนำตัวนี้ก่อนต่อมาครับผมตัวที่สองครับกับคีมตัดนั่นเองนะครับผมหลายๆบ้านนะครับผมหลายๆคนก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดสายไฟถูกไหมครับผมหรือจะใช้ในการแงะในการตัดอะไรอื่นๆอย่างต่างๆก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้นำเสนอเป็นคีมตัดธรรมดาแน่นอนถามว่าทำไมถึงเสนอเป็นคีมตัดตัวนี้เหตุผลเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะ six in one เลยมั้งเนี่ยนะครับผม <coughs> ก็คือเบื้องต้นก่อนเลยก็คือตัวนี้เนี่ยตัวปากคีมด้านบนก็สามารถใช้ในการตัดนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆตัดลวดนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัดสายไฟต่างๆก็ใช้ได้ที่ตัวนี้ต่อมาครับในส่วนของอันนี้ก็จะใช้ในการเขาเรียกว่าเหมือนกับย้ำที่จะเป็นตัวหางปลาพวกอะไรพวกนั้นนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับผมที่เป็นช่องๆนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ก็หลายอย่างแล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้ในการตัดจำพวกเวลาหัวน็อตหัวสกรูที่มันเป็นแหลมๆคมๆอันตรายก็สามารถมาใช้ตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวย้ำนะครับผมย้ำหางปลาย้ำอะไรนะครับผมเรียกได้ว่ามีหลายเบอร์หลายขนาดเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของช่องด้านล่างอันนี้กลมๆก็คือใช้ในการตัดนะครับผมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ลอกสายไฟออกนั่นเองนะครับผมตามไซส์ตามเบอร์ตามขนาดที่มีเขียนอยู่ตรงนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมีใช้แบบนี้ล่ะเหตุผลเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้แล้วเราตัดเองครับผมหลายๆคนไม่ชำนาญหรือหลายๆคนเอาคัตเตอร์มานั่งตัดนะครับผมมันอาจจะตัดสายไฟที่อยู่ด้านในข้างในเนี่ยสายไฟเป็นทองแดงเยอะๆเนาะถูกป่ะพอเราถ้าเราตัดลึกไปเราตัดแรงไปเนี่ยไอ้พวกลวดทองแดงที่อยู่ข้างในพวกนั้นน่ะมันก็จะขาดพอขาดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็มีปัญหากับระบบไฟกระแสไฟก็ใช้ตัวนี้ในการตัดนั่นเองรวมถึงส่วนสุดท้ายอีกส่วนหนึ่ง ที่บอกว่าเป็นเหมือนกับเป็นซิกเลยเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาเป็นการหุ้มยางเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราไปตัดสายไฟหรืออะไรพวกนี้ครับบางทีบางครั้งเนี่ย อ่าเราอาจจะลืมตัดเบรกเกอร์ตัดสายไฟก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาไฟรั่วไฟช็อตเพราะว่าก็จะมียางเป็นตัวหุ้มถือว่าช่วย protect อีกขั้นหนึ่งแล้วกันให้กับการตัดสายไฟของเรานะครับผมส่วนต่อมานะไหนๆเราเข้าตัดละเรามาตัดกันต่อเลยนะครับผมไม่ใช่ตัดต่อนะถ้าตัดต่อแล้วเราไปถ่ายวิดีโอไม่ใช่ละอันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเลื่อยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมีเลื่อยหลายแบบหลายชนิดนะครับผมที่ก็แล้วแต่บ้านแล้วกันว่าแต่ละคนจะพกเลื่อยอะไรเก็บเอาไว้จะเป็นเลื่อยลันดานะครับผมหรือจะเป็นเลื่อยที่เรียกว่าเนี่ยเป็นแบบประมาณนี้ก็ได้ที่ผมเนี่ยอยากแนะนำตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือไอ้ตัวเนี้ยมันมีไซส์เล็กกระทัดรัดอะมันพอดีมือมันสามารถตัดไม้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกท่อ พี วี ซี คือตามบ้านเนาะเราก็คงไม่ได้ใช้ท่อ พี วี ซี ไซส์ใหญ่อะไรมากมายอยู่แล้วก็ตัวนี้ก็เอาอยู่หมดมีรูสำหรับไว้ใช้ห้อยไว้ใช้เก็บอ่ะฮะพกพาได้ง่ายๆนะครับผมห้อยเก็บได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนี่ มันงอได้ถามว่าเอ้าแล้วมันงอได้มันดีตรงไหนนึกถึงว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานฝีมือที่เป็นงานไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมบางทีบางครั้งเนี่ยมันมีตอโผล่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยซึ่งเลื่อยทั่วๆไปเนี่ยมันจะติดในส่วนของ handle ตัวนี้มันทำให้ตัวใบเลื่อยเนี่ยมันไม่เสมอเวลาตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเนาะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนึกถึงภาพนั้นเราพับงอไปกับโต๊ะอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลื่อย เห็นป่ะมันก็จะสามารถทำให้เก็บรายละเอียดและเก็บชิ้นงานได้ดีขึ้นแล้วใบเหล็กใบตัวใบเลื่อยเนี่ยก็ยังแข็งแรงทนทานเห็นงออย่างเงี้ยเนี่ยผมงอเล่นตั้งหลายทีละเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรฉะนั้นแข็งแรงทนทานแน่นอนกับตัวนี้นะครับต่อมาอ่ะหลังจากจบงานตัดแล้วเรามาทำอย่างอื่นบ้าง นี่ครับผมกับค้อน จิ๋วจิ๋วเล็กกระทัดรัดน่ารักแบบนี้บอกเลยนะครับผมเอาใช้ทำอะไรเป่ายิงชุบไม่ใช่ อันนี้ครับผมก็คือใช้เป็นค้อนนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ในการเคาะในการทุบในการตอกนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยค้อนมันไม่ได้มีประโยชน์แค่สำหรับใช้เขาเรียกนะตอกตะปูนะมันอาจสามารถที่จะใช้เก็บรายละเอียดงานบางทีบางครั้งมันเผยอมันอะไรพวกนี้เอามือทุบเจ็บเอาแบบนี้เคาะเบาๆก็ได้นะครับผมแล้วตัวนี้แข็งแรงทนทานนะแล้วก็เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายรวมถึงตัวงอนของเขาตัวนี้เนี่ยเวลามีลูกตะปูมีหัวอะไรโผล่ก็ใช้งัดใช้อะไรได้นะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนและแอบผมจะบอกว่าผมเคยเห็นนะครับผมหลายๆคนเอาไอ้ตัวนี้ไปใช้งัดฝากระป๋องที่มันเปิดยากๆอ่ะแข็งๆอ่ะก็ ถือว่าใช้ได้แล้วกัน <laughs> นะครับผมอ่ะอันนี้นะของกับค้อนนะครับต่อมาครับผมกับไขควงซึ่งไขควงของทางพัมกินเราเนี่ยมันก็จะมีเป็นชุดไขควงพิเศษที่มีหลายๆดอกหลายๆแบบนะครับผมตัวนี้ถามว่าทำไมถึงเสนอแนะแนะนำตัวนี้บอกได้เลยว่าเพราะว่าไขควงของทางพัมกินเรานะครับผมมันสามารถใช้เป็นสองหัวได้เนาะก็คือจะเป็นหัวที่เป็นหัวแฉกนะครับผมแบบที่เป็นตัวบวกแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้หัวลบก็แค่ดึงออก เปลี่ยนกลับเข้าไป ฟึบนี่ อ่ะมันก็จะเป็นหัวลบที่ใช้ในการไขได้นะครับแล้วก็จะมีหลายขนาดนะครับมีถึงสามขนาดอันนี้คือยาวสุดนะแล้วก็จะมีสั้นลงมาแล้วก็สั้นลงมาอีกอันนี้แล้วแต่ความถนัดของใช้งานแต่ที่สำคัญเพราะว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าก็อาจจะเคยเจอน็อตแบบที่ไม่ใช่หัวบวกหรือหัวลบอะมันขันไม่ได้ที่มันเป็นหกแฉกอะครับผมนี่ ในชุดนี้ของเราก็มีแบบนี้ให้ด้วยก็คือเราก็สามารถถอดออกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนใส่เข้าไปได้เลยนี่เห็นปะกรึ๊บ แล้วก็ใช้ไขได้เลยด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบพิเศษเนาะที่เป็นแบบหกแฉกก็มีในเซตให้และอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับผมอันนี้แบบที่มันมีทำพิเศษแบบนี้ครับที่ตรงปลายของนี้เป็นตัวกลมซึ่งปลายตัวนี้เป็นตัวกลมเนี่ยเขาจะมีข้อดีว่าเวลาที่เราเอาไปใช้อะครับผมบางครั้งเนี่ยเราไปเจอกับจำพวกตู้ไฟหรือกล่องไฟอะครับผมซึ่งพวกนั้นน่ะเขาจะดีไซน์มาให้ตัวน็อตเนี่ยครับผมมันอยู่ลึกลงไปเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้หัวแบบตามปกติมันอาจจะเข้าไม่ถึงซึ่งตรงนี้เขาดีไซน์มาแบบนี้อยู่แล้วครับก็คือสามารถใช้ใส่ลงไปให้ตรงเข้ากับช่องพอดีรูแล้วก็เสียบเข้ากับตัวนี้อึ๊บง่ายๆ ได้เหมือนกันนะครับผมฟุ๊บเรียบร้อยใช้งานได้เห็นปะใช้งานง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีความเป็นแม่เหล็กเล็กๆด้วยนะครับผมเวลาที่เราใช้เนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยครับผมเราจะสามารถดูดพวกตัวน็อตไม่ต้องกลัวมันจะร่วงมันจะหล่นนะเพราะว่ามันมีความเป็นแม่เหล็กเล็กๆอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับผมนี่อ่ะต่อมาครับอันนี้กับครีมล็อกนั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วต่อจากนี้เราจะได้หน้าใสไร้สิวไม่ใช่นั่นมันคนละครีม <laughs> อันนี้มันครีมล็อกถามว่าครีมล็อกมีประโยชน์อะไรนะครับผมนี่เราก็แค่บีบปุ๊บเขาก็จะอ้าปากออกมาใช้ในการล็อกหนีบกับนะครับผมกับน็อตหัวสกรูไขควงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับไซส์มันใหญ่หรือมันแข็งมากๆเราดึงไม่ออกนะครับผมเราก็สามารถใช้ตัวนี้หนีบเข้าไปได้รวมถึงตัวนี้มันพิเศษตรงสองส่วนนะครับผมส่วนแรกก็คือลักษณะของซี่ฟันที่ดีไซน์ออกมา การดีไซน์ซี่ฟันแบบนี้ครับผมเวลาที่เราใช้หนีบเนี่ยเราจะหนีบพวกกับสกรูไม่ว่าจะเป็นหัวสกรูหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยม และแบบกลมได้ด้วย แบบกลมก็คือสมมุติเราจะไปใช้หนีบท่อน้ำเพื่อที่จะยึดให้มันอยู่นิ่งอยู่กับที่พวกนี้ครับตัวนี้ก็สามารถใช้ในการหนีบและล็อกได้ หรือหลายๆคนอาจจะเอาไปใช้เหมือนกับเจาะรูงานไม้หรือจะยึดของที่บนโต๊ะให้มันชัดเจนให้มันชัวร์ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะหนีบเข้าไปและเพิ่มความแน่นของเขาด้วยตัวเกลียวด้านล่างตรงนี้เมื่อเราหมุนเข้าไปนะครับผมตัวปากเนี่ยมันก็จะหุบลงเห็นไหม นี่มันจะทำให้ยึดได้แน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็หมุนออกนะครับผมอย่างนี้นี่มันจะทำให้ยึดแล้วก็แข็งแรงได้มากขึ้นว่าง่ายๆว่าพอหนีบปุ๊บล็อกกรึบกลัวแน่นไม่พอเราหมุนตัวนี้ขันเข้าไปเพื่อยึดให้มันแน่นขึ้นอะไรได้ได้อีกต่างหากด้วยนะครับอืมเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆต่อมาอ่าเรามาแก้ไขปัญหาความไม่เท่าเทียมกันดีกว่า <laughs> นี่ครับผมแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาความไม่เท่าเทียมด้วยนี่ครับเครื่องวัดระดับน้ำนั่นเองนะครับผมถามว่าจะแก้ไขได้ยังไงง่ายๆครับตัวนี้มันจะทำให้สิ่งสิ่งของที่เราทำการติดตั้งนั้นเท่ากันนั่นเองนะครับผมเคยไหมกับการที่ว่าเราเอานะครับผมรูปไปติดไว้ที่ฝาผนังแล้ว เอียงหรือต้องไปตามอีกคนนึงมาช่วยกันดูอ่ะเอียงไหมคนนี้ว่าไม่เอียงเรามาดูเอ๊ะเอียงอ่ะทำไมจะไม่เอียงสุดท้ายตีกันตายนะครับผมใช้อย่างนี้ดีกว่าเอาอันนี้วางไว้ด้านบนนะครับผมเพื่อที่จะดูว่ามันจะมีระดับน้ำนะครับผมที่เป็นฟองอากาศอยู่ด้านในเราจะดูได้เลยว่าเอ๊ะมันตรงไหมมันเท่าไหมนะครับผมมันมีทั้งแล้วเขามีหลายแกนมากอ่ะคำว่าหลายแกนคือหมายถึงว่าเนี่ยครับเรามีทั้งแกนแนวตั้งแนวนอนมีแนวเอียงแนวทะแยงพวกนี้สำหรับใช้งานได้หลากหลายนะครับผมซื้อติดบ้านไว้เถอะฮะเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับผมถ้าเป็นกรอบรูปอะมันยังไม่เท่าไหร่เนาะเราก็ยังพอปรับขยับได้นึกถึงติดทีวีสิครับหลายๆคนที่ เอาทีวีเป็นแบบเจาะผนังไปแขวนเอาไว้คำถามคือถ้ามันเอียงนิดนึงเนี่ยรับประกันวันนั้นอะโลกทั้งใบอะครับผมเอียงหมดเลยฉะนั้นเอาไปตั้งไว้เลยครับผมทำให้มัน balance ให้มันเท่ากันนะครับผมนี่แหละครับเครื่องแก้ไขทำให้เท่าเทียมกันนั่นเองครับผมทั้งสองข้างอ่ะฮะไม่รู้เกี่ยวไหม <laughs> อ๋ออีกนิดนึงตัวนี้เขาเป็นแม่เหล็กด้วยนะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปติดกลึบเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นแม่เหล็กสำหรับยึดติดเข้าไปด้วยนะครับผมทำให้สามารถใช้งานและทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมมา <coughs> ต่อมาครับผมตัวนี้ก็คือไขควงวัดไฟนั่นเองนะครับผมถามว่ามีไว้ทำไมก็คือตามชื่อมาเลยครับเขาเอาไว้ใช้เช็คว่าพื้นที่ที่เราเอาปลายไขควงไปจิ้มไปแตะเนี่ย มีไฟฟ้าอยู่หรือไม่ถามว่าทำไมต้องเช็คเช็คทั้งปลอดภัยแล้วก็เช็คทั้งความถูกต้องด้วยปลอดภัยก็คือเวลาก่อนที่เราจะเอ๊ะเราตัดไฟแล้วหรือยังนะกลัวมีไฟฟ้าไหลหรือไฟฟ้าค้างเราก็แค่ไขควงแตะดูครับถ้าเกิดว่ามีไฟช็อตไฟรั่วนะครับผมหรือมีกระแสไฟฟ้าด้านในตัวของปลายของเขาเนี่ยก็จะส่องเป็นแสงออกมานะครับผมทำให้เราเห็นว่าอ่ะมีไฟรั่วรวมถึงเราสามารถเช็คได้ด้วยว่า ตกลงเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียไหม เคยไหมครับกับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาสักชนิดหนึ่งแล้วเอ๊ะเปิดสวิตช์ก็ไม่ติดเสียบปลั๊กก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เราเข้าใจว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียแต่จริงๆแล้วเสียที่ตัวปลั๊กนะครับก่อนที่เราจะได้ส่งซ่อมเนี่ยเราจะได้ลองดูก่อนว่าตัวปลั๊กของเราเนี่ยมีไฟฟ้าอยู่จริงหรือเปล่าก็แค่เสียบเข้าไปถ้าไฟขึ้นก็เท่ากับว่ามันจะมีตัวไฟฟ้าวิ่งแต่ถ้าเกิดว่าเสียบไปถึงปุ๊บไฟไม่ขึ้นอ่ะแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่เสียเช็คความถูกต้องกันก่อนราคาตัวพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่ด้วยนะครับผมมาอีกตัวหนึ่งรองสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ก็คือสว่านไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ซึ่งตัวที่ผมหยิบมาตัวนี้ก็คือตัวสว่านไฟฟ้าที่ใช้กับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ของทางพัมกินนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เรามีคลิปแนะนำแยกอยู่แล้วเนาะว่าตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงมีข้อดียังไงแต่ก็แนะนำอยากให้มีสว่านไฟฟ้าติดบ้านเอาไว้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะใช้ในการเจาะจะเป็นเจาะไม้เจาะ เหล็กนะครับผมหรือเจาะปูนก็ได้นิดหน่อยประมาณนั้นก็สามารถใช้สว่านไฟฟ้าตัวนี้ได้นะครับรวมถึงขันนะครับผมในการไขในการแกะออกทั้งหลายทั้งปวงถ้าบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ะเรามีแนะนำเรื่องของไขควงไปละใช่สำหรับงานเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าเกิดว่า เราจะต้องอย่างผมยังไงครับเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งจะซื้อตู้สำหรับที่เป็นตู้เสื้อผ้ามาที่เป็นแบบ ดี ไอ วาย อ่ะมานั่งใส่เองบอกตรงๆนะเอาไขควงมานั่งขันเนี่ยนะจากแทนที่จะเสร็จภายในเวลาแบบประมาณชั่วโมงเดียวกดไปหกชั่วโมงอะครับผมแค่ตู้ตู้เดียวเพราะว่ากว่าจะ balance กว่าจะอะไรอีกถูกไหมครับนั่งเสียบนั่งขันขันไม่ตรงมานั่งแกะออกเพอๆตู้เสียหายด้วยใช้อย่างนี้ดีกว่าครับผมใช้ดอกที่เป็นดอกไขควงนะครับผมใส่ปรื๊ดเข้าไปนะครับผมก็สามารถในการใช้งานได้ด้วยนะครับผมมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะอย่างนั้นก็ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งขันไม่ต้องมานั่งไขอะไรเยอะแยะนะครับมีพกติดบ้านไว้ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาธรรมดาราคาก็ไม่ได้เท่าไหร่อะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเอ๊ะเก้าอีกหนึ่งอยู่ไหนอ่าอีกหนึ่งอยู่นี่ <laughs> นี่ครับผมสิ่งที่จะแนะนำเป็นสิ่งสุดท้ายในสิบเครื่องมือช่างสไตล์พัมกินของเราก็คือตลับเมตรนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมต้องเป็นตลับเมตรล่ะใช้ไม้บรรทัดไม่ได้หรอโอ้โหโทษนะครับที่ไหนมี หายากนะถ้าเกิดว่าที่บ้านจะมีไม้บรรทัดที่ยาวกว่าเมตรหนึ่งถูกไหมครับผมแต่ว่าตลับเมตรตัวนี้เนี่ยเห็นลูกแค่นี้อยู่ในมือผมเนี่ยอันเนี้ยยาวถึงแปดเมตรอะผมบอกเลยคือตอนแรกก็เข้าใจว่าลูกจะใหญ่กว่านี้เนี่ยลูกแบบว่า เล็กกว่าฝ่ามือผมอีกอย่างเงี้ยครับผมยาวได้ถึงแปดเมตรนะครับผมเราสามารถที่จะใช้ในการวัดนะครับผมในการเนี่ยยืดออกไปใช้งานได้ง่ายๆรวมถึงจะวัดขึ้นที่สูงๆเงี้ยครับไอ้ตัวเนี้ยมันก็สามารถตั้งแล้วก็อยู่ได้ยาวมากถ้าตอนที่ผมตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยผมเคย test นะผมดึงขึ้นไปสูงรวมสองเมตรสองเมตรครึ่งอ่ะมันก็ยังไม่หักลงมาเผื่อแบบบางบ้านจะวัดความสูงของหลังคาลานจอดรถพวกนั้นนะครับผมรวมถึงตัวเขาเองก็มีการเคลือบไนลอน coating เอาไว้ด้วยทำให้พวกสเกลทั้งหลายครับผมที่ติดอยู่ที่ตัวไม้บรรทัดเนี่ยครับผมตัวตลับเมตรเนี่ยมันไม่ได้ลอกไม่ได้หลุดออกไปง่ายๆและความละเอียดของสเกลเขามันเจ๋งมากอะเพราะว่าความละเอียดของสเกลเขาครับผมมันมีค่อนข้างเยอะรวมถึงเป็นการไล่ตัวเลขด้วยคำว่าไล่ตัวเลขคือหมายถึงว่าถ้าเราดึงออกไปนะครับผมเนี่ยอ่ะผมสมมุตินะเราดึงออกไปอ่ะเมตรสี่สิบเข้าไปแล้วอ่ะเขาก็ใช้เป็นคำว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เพราะว่าหลายๆอันเนี่ยเขาเขาจะไม่มีเลข หนึ่งร้อยละเราก็เขาจะเราต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเลข สี่สิบ แต่ สี่สิบ ที่ว่าเนี่ยเมตรสี่สิบหรือสองเมตรสี่สิบล่ะเพราะว่าตลับเมตรมันยาวถึงแปดเมตรนะถูกไหมครับผมบางทีเราก็ไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะมันคือเมตรสี่สิบ สองเมตรสี่สิบแต่ตัวเนี้ยเลขมันเขียนชัดเจนแล้วก็สเกลที่เขาขึ้นมาเนี่ยละเอียดมากนะครับผมเรียกได้ว่าใช้งานง่ายๆเลยนะครับกับตลับเมตรแล้วก็เรียกได้ว่าแปดเมตรเนี่ยน่าจะครอบคลุมแล้วนะเพราะแปดเมตรเนี่ยหมายถึงว่าหลายๆบ้านนะครับผมก็คงคิดว่าไม่น่าจะใช้การวัดที่ยาวกว่าแปดเมตรแล้วล่ะนะครับผมถามว่ามีพกเอาไว้เพราะอะไรมีไว้เถอะครับเคยไหมกับการที่แบบว่าไปซื้อตู้มั่นใจมากโอ้โหตู้นี้จะต้องลงช่องนี้ได้พอดีพอดีเลยพอไปถึงปุ๊บซื้อกลับมาเรียบร้อยครับเล็กไปไม่ว่าใหญ่ไปอีกอ่ะใหญ่ไปแล้วจะทำยังไงทุบผนังบ้านให้ตู้ใส่หรือจะหั่นตู้ออกเพื่อให้มันใส่พอดีลงช่องได้มันก็ทำไม่ได้วัดขนาดวัดสเกลให้เรียบร้อยก่อนออกไปซื้อครับผมดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ใช้ตลับเมตรที่มีความแม่นยำนะครับผมที่เราเราก็ <coughs> ที่สำคัญก็คือใช้ตลับเมตรเถอะครับผมที่มีความแม่นยำทำให้เราสามารถไปวัดพื้นที่ได้ชัวร์ๆรวมถึงมีการเคลือบ coating ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอาไปถึงปุ๊บจะขูดจะขีดจะเป็นรอยแล้วเสร็จปุ๊บพวกตัวเลขพวกนี้จะหายเราเคลือบไว้อย่างดีแน่นอนครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมกับสิบเครื่องมือช่างนะครับผมที่ควรมีที่บ้านสไตล์ของทางพัมคินเรานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้านะครับผมหรือว่าอยากจะดูเครื่องมือช่างอื่นๆนะครับผมเพราะพัมกินของเรามีเครื่องมือช่างนะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆตามสโลแกนของพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับผมยังไงใครสนใจก็ลองไปหานะครับผมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัวตัวแทนจำหน่ายร้านค้าออนไลน์ของเราก็มีนะครับผมจะเป็น Shopee Lazada หรือทาง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของทางพัมกินเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างคราวหน้าจะมีอะไรนะครับผมมาพูดมาคุยกับทางคุณผู้ชมทุกๆคนอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง